เพิ่งได้มาครับไม่ทราบกรุนะครับเดี๋ยวมาลงกล้องพร้อมกันนะเก็บไว้ก่อนครับ ตรงนี้นะครับซุ้มกอนะครับ ครูอาจารย์ เมตตาแบ่งปันให้มานะครับ ส่วนตัวยังไม่ทราบกุนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาซุ้มกอสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเจอเนื้อแบบ เก่าๆนี่ก็จะเก็บเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบเพราะว่าซุ้มกอก็มีหลายกรุ นะครับใครสายตรงพระซุ้มกอก็ มาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับว่าแบบนี้เป็นกรุไหนนะครับ เตรียมขึ้นคอนะครับมีกูมึงไม่จน นะ นะครับมีกูมึงไม่จนนะครับ พระซุ้มกอ วันนี้ พระอาจารย์ท่านเมตตานะครับ แบ่งปันมาแล้วก็เดี๋ยว เป็นเลี่ยมขึ้นคอนะครับ ผมว่าสวย นะครับ สวยครับสวยเก่า สวยเก่าครับ อ่าครับ มาให้ชมนะครับองค์นี้พระซุ้มกอครับขอบคุณครับ